สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนรุ่งแสง ในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ official ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งคดีอาญาคดีปกครอง การเจรจาตลอดจนนะครับ การบังคับคดีครับอย่าลืมปรึกษาเราสิตามมันลอยคอนซัลท์วาริอันส์ครับโทรไปที่ ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า ครับ หัวข้อในวันนี้ครับอ่านเกมจีน ยึดไต้หวัน นะครับอย่างที่รู้ๆกันครับตอนนี้ทั่วโลกร้อนระอุไปหมด สมรภูมิต่างๆไม่ว่าจะในยุโรปในตะวันออกกลางในอิหร่าน ตลอดจนในพม่า นะครับก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับผมก็เลยมาวิเคราะห์อีกสมรภูมิหนึ่งซึ่งค้างคามานาน นอกเหนือไปจากแถบทะเลจีนใต้แล้วก็เห็นจะมีไต้หวัน ซึ่งในตอนที่แล้วครับ ผมได้พูดถึงการปะทะสังสรรค์กันของสองแนวคิดมหาอำนาจอย่างจีนก็คือวันไชน่าต้องการรวบรวม แผ่นดินจีนครั้งในอดีตไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงหมาเก๊ารวมถึงจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายอย่างไต้หวันเข้ามาอยู่ในดินแดนจีน ในขณะที่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตะวันตกซึ่ง เป็นเครือข่ายอำนาจโลกที่มีอยู่เดิมนั้นเขาก็มีทฤษฎีที่เรียกว่า The Great Power นั่นเองเมื่อสองความคิด ของผู้ยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้มาปะทะกันครับ ก็ทำให้ไต้หวัน กลายเป็น สมรภูมิสำคัญ ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันครับ จีนนั้นนะครับ มีแนวคิด ในการที่จะรวมไต้หวันมานานแล้วครับ เพียงแต่ว่าในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จีนนั้นยังไม่สามารถพัฒนาฐานอำนาจในทางเศรษฐกิจของตนเองขึ้นมาได้ครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นั้นก็มีแผนการครับ เมื่อรู้ว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ฮ่องกง จะเข้ามาผนวกรวมกับจีน เพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านอย่าง smooth นะครับ ก็เลยคิดแผนการที่เรียกว่า One Country Two System ขึ้นมาก็คือหนึ่งประเทศมีสองระบบทั้งประชาธิปไตย แล้วก็เผด็จการคอมมิวนิสต์นั่นเอง และในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ตอนนั้นนะครับ ขนาดเศรษฐกิจของฮ่องกงคิดเป็นหนึ่งในสี่ ของขนาดเศรษฐกิจจีนทั้งหมดครับ จีนจึงยอมไปก่อน แต่ในทุกวันนี้ครับ ขนาดเศรษฐกิจของฮ่องกงนั้นลดเหลือเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจะเห็นได้เลยว่า จีนดำเนินนโยบายในฮ่องกงหลังจากที่ฝ่ายประชาธิปไตยในฮ่องกงพ่ายแพ้ไปอย่างเด็ดขาด ตั้งแต่การปฏิรูปการศึกษา นะครับ การแก้ไขกฎหมายต่างๆ เพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนถ่าย ดี เอ็น เอ จากประชาธิปไตยมาสู่การเคารพนับถือพรรคคอมมิวนิสต์และกระบวนการชาตินิยมจีน ซึ่งทำอย่างเบ็ดเสร็จในเวลานี้ใน ฮ่องกงนั่นเองครับ สำหรับไต้หวันครับ นักวิเคราะห์ทางฝั่งตะวันตก และทางฝั่งสหรัฐอเมริกานั้นมองอยู่แล้วว่าจีนต้องการผนวกไต้หวันแน่นอนครับ กระทรวงกลาโหมของสหรัฐครับ บอกว่านับจากนี้ไปครับภายใน หก ปี ซึ่งคำว่าภายใน หก ปีไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดปีที่ หก ภายใน หก ปีนี้ครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบหก จีนพร้อมเสมอครับ ที่จะบุกยึด ไต้หวันโดยใช้กำลัง นั่นคือการคาดการณ์ ของฝั่งตะวันตกโดยเพนทากอนครับ กระทรวงกลาโหมสหรัฐครับ คำยืนยันนี้ครับ ได้รับการพูดออกมาอย่างเปิดเผย จากนายพลนะครับ ฟิลิป เดวิสันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นผู้บังคับการกองกำลังของสหรัฐในอินโดแปซิฟิก ฟิลิป เดวิสันคือใคร ก็คือผู้บัญชาการทหารสูงสุดในแถบย่านนี้นั่นเอง ถ้าเปรียบกับในอดีตของสหรัฐอเมริกาครับ ฟิลิป เดวิสันก็คงไม่ต่างจากนายพลดักลาส แม็กอาเธอร์ นะครับ ซึ่งเป็นนายพลเรือผู้บังคับบัญชาทหารของสหรัฐ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และก็ได้รับชัยชนะ ในสงครามโลกครั้งที่สองครับ จึงอาจกล่าวได้ว่าฟิลิป เดวิสันนั้นก็คือดักลาส แม็กอาเธอร์ ในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นั่นเอง ฟิลิป เดวิสันกล่าวอย่างชัดเจนว่า จีนต้องการที่จะ ผนวกรวมไต้หวัน ภายใน หก ปีนี้นะครับ คำพูดนี้ออกจากแม็กอาเธอร์แห่งอินโดแปซิฟิก ไม่ธรรมดานะครับ ดังนั้นเราจึงไม่น่าแปลกใจครับว่านอกจากกองเรือสหรัฐกองเรือออสเตรเลียญี่ปุ่นและก็อินเดียจะประจำการอยู่ในย่านนี้ นะครับ ร่วมกับ กองเรือเล็กๆของพวกฟิลิปปินส์เวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียแล้ว ล่าสุดครับพันธมิตรคนสำคัญของสหรัฐที่ผมได้อธิบายไปแล้วก็คือฝรั่งเศสก็เข้ามา อยู่ในบริเวณนี้เรียบร้อยครับ สำหรับฟากจีนครับ จีนเองทุกวันนี้นะครับ ต้องเรียนให้ทราบว่ามีการใช้เครื่องบินรบนะครับบินลาดตระเวนรอบเกาะไต้หวันข่มขวัญ กันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับวันหนึ่งเป็นสิบสิบเที่ยว ในขณะที่ไต้หวันเองก็ไม่ยอมน้อยหน้า จีน นะครับ ก็ทำการบินโฉบกันไปโฉบกันมาอยู่แบบนี้ นะครับและภายในหกปีนี้ครับมีการคาดการณ์ว่าจีนจะดำเนินการอาจจะออกมาในรูปแบบสามอย่างด้วยกัน อาจจะเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดหรือว่าเกิดขึ้นพร้อมกัน ก็ได้ นะครับ อย่างแรกครับก็คือการใช้กำลังเข้ายึดเป็นสงครามในรูปแบบ นะครับที่เป็นสงครามที่เรียกว่าเป็นฮอตวอร์เลย ซึ่งหากเปรียบขุมกำลังรบของจีนกับไต้หวันนะครับในแง่งบประมาณนั้น จีนนั้นมีงบประมาณกลาโหมถึงปีละประมาณ สองร้อยห้าสิบ billion ยู เอส ดอลลาร์ครับในขณะที่ไต้หวันนั้นมีเพียง สิบเอ็ด billion ยู เอส ดอลลาร์ แต่อย่างไรก็ตามครับ ไต้หวันนั้นก็คงไม่กลัวเกรงนะครับเพราะว่าเนื่องจากไต้หวันนั้นมีพันธมิตรอย่างญี่ปุ่น The Quad โดยเฉพาะยิ่งสหรัฐรวมถึงฝรั่งเศส หนุนหลังอยู่ครับ ในด้านกำลังพลครับจีนนั้นมีกำลังพลมากกว่าไต้หวันถึง สิบสองถึงสิบสาม เท่าด้วยกัน อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าเปรียบเทียบในเชิงขนาดแต่การที่จีนจะเข้ายึด ไต้หวันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เนื่องจากว่าแผ่นดินใหญ่ของจีนนั้นถ้าจะลำเลียงพลเข้ายึดแบบ front to front นั้นต้องใช้เวลา <coughs> ขอไปครับถึงแปดชั่วโมงด้วยกัน ซึ่งแปดชั่วโมงนั้นก็ต้องเผชิญการต่อต้านจากทหารไต้หวันและก็พันธมิตร The Quad มากมาย ทุกวันนี้ครับจีนเสริมกำลังเรือรบ เสริมกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆจรวดนำวิถีมิสไซล์ต่างๆเข้าไปบริเวณ ช่องแคบไต้หวันเต็มอัตราศึก เรียบร้อยแล้วครับ ดูเหมือนว่าการที่จีนคิดจะยึดไต้หวันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกเช่นกัน เพราะว่าบนเกาะไต้หวันนั้นมีประชากรถึง ยี่สิบสาม ล้านคน แล้วก็มีการปลุกระดมเลือดรักชาติไต้หวันกันอย่างเต็มที่ นั่นหมายความว่าแม้กองทัพจีนจะสามารถ ยกพลขึ้นบกที่ชายหาดของไต้หวันซึ่งมีประมาณ สิบ จุดที่สามารถ ยกพลขึ้นบกได้ก็ตามแต่การที่จีนจะเข้าไปปกครอง ไต้หวันนั้นก็มิใช่เรื่องง่าย นี่คือหนทางที่หนึ่งครับภายในหกปีนี้จีนก็จะเข้ายึด แบบดื้อๆเลย หนทางที่สองครับที่นักวิเคราะห์ตะวันตกคาดการเอาไว้ครับ นอกจากเข้ายึดแบบดื้อๆแล้วจีนอาจมาใช้ soft war ครับอาจจะมาใช้ hybrid war วิธีการของจีนที่อาจจะเตรียมการในเวลานี้ก็คือการปั่นป่วนทางข้อมูล ให้กับประชาชนไต้หวันเกิดความสับสน โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการที่จีนนั้นเข้ามามีเรื่องมีราวในทะเลจีนใต้ มีการบอกว่าเพื่อเป็นการดึงกำลังครับ ดึงกำลังของพันธมิตรตะวันตกให้ละล้าละลัง ให้มารักษาบริเวณทะเลจีนใต้ จนมีการกล่าวว่า บริเวณทะเลจีนใต้นั้นเป็นเป้าหลอกครับแท้จริงแล้วจีนต้องการยึดไต้หวันแล้วก็ปล่อยข่าวลวง ว่า พันธมิตรตะวันตกจะไม่ยกกองกำลังมาช่วยไต้หวัน ก็เพื่อทำให้ไต้หวันนั้นเกิดความปั่นป่วนภายในและยอมแพ้ อย่างง่ายๆนั่นเองนี่ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งครับ หนทางที่สามครับซึ่งจีนใช้อยู่ในเวลานี้ครับ บริเวณช่องแคบไต้หวันนั้นนะครับมีเกาะอยู่สองเกาะที่สำคัญก็คือเกาะมัตซู กับเกาะนิกเคนนะครับ ซึ่งในเวลานี้ครับจีนเข้าไปยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภาพถ่ายทางอากาศครับ ได้แสดงให้เห็นถึงปริมาณเรือรบ ของจีนที่อยู่บริเวณเกาะมัตซุย กับเกาะนิกเคนว่าเพิ่มขึ้น จากเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วที่มีเรือรบอยู่ประมาณ ยี่สิบ ลำเป็น สองร้อย ลำเป็นที่เรียบร้อยครับ การที่จีนยึดยึดเกาะนิกเคนนะครับ และเกาะมัตซุยได้นั้นนะครับ ก็ทำให้การแผ่ขยายอิทธิพล ทางกองเรือของจีนเพิ่มขึ้นนั่นเอง และก็สามารถกดดันไต้หวันได้เพิ่มขึ้นครับ นี่คือสามกลยุทธ์ครับที่จีนจะใช้ในการกดดันไต้หวันทั้งสงครามแบบ front to front ทั้งสงครามแบบ soft war และทั้งสงครามในการแผ่ขยายลุกคืบไปในเกาะต่างๆทีละนิดทีละนิดของจีน นั่นเอง ซึ่งความตึงเครียดในครั้งนี้ครับยังเป็นที่ต้อง จับตามองต่อไปนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับในเวลานี้เหตุการณ์โลกนั้นตึงเครียด ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเหตุการณ์แบบนี้ครับการอ่านราคาสินทรัพย์ต่างๆนั้นเอาเข้าจริงแล้วทำได้ง่ายกว่าปกติเมื่อท่านเข้าใจเหตุปัจจัยต่างๆในเวลานี้ครับ คอร์ส Trade in Crisis ครับยังเป็นคอร์สที่ใช้ได้และยังเป็นคอร์สที่วางโครงสร้างทางความคิดของท่านว่าไอ้การเทรดต่างๆที่ท่านเห็น คนประกาศตัว เป็นเซียนกันเต็มไปหมดนั้นจริงๆแล้วหลักคิดในการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ทั้งหมดอยู่ในคอร์ส Trade in Crisis และท่านก็จะไม่ถูกหลอก ให้ลงทุนเงินที่ท่านทำมาหาได้จากความสามารถของท่านก็จะไม่สูญเปล่า มาเรียนกันครับสมัครไปที่ ไลน์ ไอ ดี เค เอส หนึ่ง แปด ห้า สอง ศูนย์ สอง เค เอส หนึ่ง แปด ห้า สอง ศูนย์ สอง ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์สัตว์ตาโตอ่อนลุ่งแสง ได้ใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ